สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องเล่าฝันพารวยทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปของช่องเล่าฝันพารวยนะคะ คลิปนี้ก็เป็น โค้งสุดท้ายเนาะพรุ่งนี้วันนี้แหละ วันหวยออกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 1กว่า หลายๆคนอาจจะนอนหลับแล้ว แต่มะปรางยังนั่งทำงานอยู่นะคะ วันนี้ยังไม่ได้พักเลยทำงานยาว ยาวเลย เช็คเฟซเสร็จก็มาทำคลิปต่อนะคะ เพื่อ FC ทุกคนได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อ ลอตเตอรี่ในวันพรุ่งนี้ถ้าใครยังทันอยู่นะคะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลย พอเห็นว่าเป็นฝันดีๆทั้งนั้นเลยก็เลย ทำคลิปลงเนาะที่แรกบอกว่าไม่ได้ลงแล้วขอเป็นงวดหน้าเลย เขา ฝันคืนวันที่13ฝันว่าขับรถชน คนคอขาดแล้วมีเด็กผู้ชายพาหนี แล้วเขียนเลข ให้เนาะ288099เมื่อคืนอธิษฐานเขียนเลขใส่ใต้หมอน ฝันอีกว่าหมาเห่าใส่จะกัดแต่กัดไม่ได้เราขึ้นรถหนีเจอเด็กผู้ชายคนเดิมมาหาบอกเลข384ตกใจตื่นพอดี ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝัน ลูกชายขับรถไม่เป็น แอบเอา รถเนี่ยไปขับ แต่ตอนหักหัวรถออก มอเตอร์ไซค์ชนท้ายเข้าจังๆรถล้ม แต่คนเดินอยู่ริมถนนข้างหลัง ดีใจกระทืบเท้าปรบมือออกออกออกแน่ๆพูดแบบนี้ เรายืนดูหน้าปากซอยบอกอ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 อกงวดนี้แหละทะเบียน6113แล้วเราวิ่งตามรถลูกทั้งโทรทั้งร้องไห้ กลัวลูกโดนชนถนนใหญ่ ตอนนั้นทั้งโมโหแล้วก็ร้องไห้หนักมากโทรตามลูกไม่รับสายก็สะดุ้งตื่น ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝันว่า ขับรถ ในฝันเนี่ยตัวเองนั่งเบาะหลังแต่ว่า ขับรถเองขับไปตามถนน และดันไปเจอตำรวจหลายคนจู่ๆ ตำรวจล้มและโดนลากไปกับพื้นทะเบียนรถ5298วันนี้หวยลาวออก5235ทะเบียนบ้านบางเลย325/23 หวยลาวอ่ะเอาเลข2ตัวล่าง หวยไทยเอาเลข2ตัวล่างของหวยลาวอ่ะ มาออก2งวดแล้วตั้งแต่92 61งวดนี้ตัวเลข52ก็มีลุ้นอยู่นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝันว่าไปซื้อของในร้านค้า แม่ค้าบอกว่า15บาท เราเลยโยนเงินลงพื้น13บาท บอกอีก2บาทค่อยเอานะมีอยู่แค่นี้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝันว่ารถหายร้องไห้หนักมากเพราะมีรถคันเดียวในชีวิต ทะเบียนรถ7828ต่อมาผู้ชายฝันวันศุกร์ที่15ฝันว่าพ่อให้เงินแม่ 25,000 บาท และให้เงินเราด้วย ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝันเห็น พญานาค องค์สีชมพูตัวใหญ่ลอยขึ้นฟ้า เห็นตัวเลขที่เกล็ดพญานาค316ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่14ฝันว่าไปไหว้พระในโบสถ์สีทองนั่งไหว้พระพุทธรูป เห็นเลขอยู่หน้าเศียรพระ738มันชอบฝันเนี้ย ฝัน พญานาคก็ชอบแล้วก็เลขที่องค์พระก็ชอบ ถ้าแปลงตัวเลขมันก็จะเป็น138ไหม แต่น่าจะ ไม่ต้องแปลงเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝันว่า ป้าคนที่รู้จักมายืมเงิน70บาท แล้วบอกว่าของทั้งหมด57บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝันว่า เก็บทองในน้ำได้เยอะมากสร้อยคอข้อมือแหวน ในฝันคิดว่าทั้งหมดน่าจะ30บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝันว่า มีคนมาขอเบอร์แม่แม่จดให้นะคะ4ตัวท้าย7810ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝันว่า มีคนเอาแมวมาปล่อย7ตัว แมว5หมา6ถ้าปังตีมันจะตีเป็น57 ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝันว่า คนแก่ที่เสียชีวิตบอกว่า จะไปซื้อหวย85มีคนร้องบอกอย่าลืมนะ102ถ้าเขาบอกว่าอย่าลืมนะเป็นตัวเลขที่ต้องตาม1งวด2งวด3งวดนะคะ ต่อมา ผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่14ฝันว่าธนาคารกรุงไทย มาแจกเงินและหัวเผือกผลไม้ เรากับแฟนได้รับไม่กี่ร้อย เห็นป้าย ที่ปักหัวเผือกตัวเลข17ต่อมาผู้หญิงฝันว่ารอลุ้นเลขมีพนักงานหมุนวงล้อ เดินมาบอกว่าเลขข้างล่างออก49ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีคนมาบอกเลข387เลข387ตรงกับที่เขาเห็นที่เศียรพระพุทธรูปเนาะ387ต่อมาผู้หญิงฝัน เขาบอกว่าฝันว่า เด็กผีมาบอกเลข373อันนี้ถ้าปางแปลงเลขเองนะแปลงเองนะเป็น378 313ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝันว่า รถไฟไหม้แต่ดับทัน ทะเบียนรถ4947ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่15ฝันว่ารถเครื่องไฟไหม้ทะเบียนรถ7165คลิปนี้มีฝันแค่นี้นะคะอันนี้อยากอวด FC มากเลย อันนี้อยากอวดนะถ้าผิดกฎ YouTube เนี่ยคลิปนี้ไม่ต้องเอาตังก็ได้ อันนี้เป็นรายได้ ของช่อง YouTube ปาง อันนี้ปังปิดแค่ส่วนอันนี้ปังกลัวว่ามันจะตรวจจับอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าห้ามเอามาลง ดูรายได้แต่ละเดือนนะคะกุมภามีนาเมษา เดือนพฤษภาได้น้อยมากแสดงว่าปังน่าจะลง เว้นงวดนะก็เลยได้แค่600กว่าบาท อันนี้เป็นเดือนนี้ ถามว่าทำไมขี้เกียจลงคลิป เพราะว่า รายได้อะ แบบ ค่าหมึกปริ้น ปากกาดินสอกระดาษ A4 คือไม่ต้องคิดถึงว่า ค่าเหนื่อยเลย ว่าเดือนหนึ่งอะปังลงกี่คลิปแล้วมันได้เงินแค่เนี้ย มันไม่ใช่ว่า28วันที่ผ่านมานะปังกดแล้วกดว่า ตลอดอายุ มันเป็นรายได้ตรงนี้จริงๆ นี่คลิปหนึ่งที่บังบอกทุกคนน่ะ นี่คลิปนี้รายได้เยอะมาก 92 บาทกว่า ส่วนมากจะประมาณ 40 บาทกว่า 50 บาทกว่า ก็คลิปหนึ่งที่บังไปดูมันจะ 1 ดอลลาร์ฝ่า 2 ดอลลาร์กว่า อันนี้บังตั้งค่าเป็นเงินไทย เขาก็เลยตีมาเป็นเงินไทยให้แล้วนะคะ บังถึงได้ต้องทำงานไง เพราะว่าช่อง YouTube มันไม่ได้อะไรเลย บังหักค่าใช้จ่ายที่ซื้อของคือไม่เหลืออะไรเลย ก็เลยต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ทำตรงเนี้ยเพราะว่าเราคิดว่าอนาคต FC เราเยอะขึ้น เราน่าจะเริ่มมีรายได้ ตอนนี้ FC เราน้อยนะคะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบความฝันอันไหนก็ลองเลือกซื้อเอานะ แต่ปังก็ยังชอบ 13 อยู่ ปังเห็นว่าตัวเลข 13 มันเริ่มเด่นขึ้นมาเลยแหละ ถ้าเราแปลงตัวเลขมันก็จะเป็น 73 ก็หวังว่าพรุ่งนี้ FC ช่องเล่าฝันพารวยทุกคนจะถูกหวยนะคะ ขอให้พี่ป้าน้าอาทุกคนพี่น้องๆรวย พรุ่งนี้รวย รวย 13 กันทุกคนเลย แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ